อืมขวดนม
หมกปลาซิวครับบัดนี้ เอ้ยหมกปลาเข็ง
ขวดขวดนมอยู่หน้าบ้านพะนะ
เออเดี๋ยวเขาไปเอา นี่ครับปลาเข็งหมกแต่ไปตู ตะไคร้บ่ หอมแดง ตะไคร้ได้ใส่บ่ อ่ะหมก ผงชูรสหลายๆครับแซ่บ ใส่ปลาแดกนำบ่นี่
ว่าใส่ตะเกียบกับชูรส
ใส่เกลือกับผงชูรสครับใส่ผงชูรสสักครึ่งห่อแซ่บแน่นอน เพตูเฮาน้อยโพดเนาะใส่หลายคักว่ะ
แววมาอีก
หมก ปลาเข็งครับ
มือใหม่เดี๋ยวนี้
อืม เฮ็ดโลด หมกหม้อก็แซ่บเดะแต่ว่าถ้าหมกจั่งซี้มันหอมกว่าเนาะ ปิ้งแห้งๆ
มันแหม
ปิ้ง ปิ้งแห้งๆไหมครับทุกคน พี่น้องเอ้ย แซ่บคักปานนี้ เหลืออีกบักอย่างหลายหมกเลยครับนี่ไผอยู่ใกล้มาเอาไปกินนะครับ มุดจอมาเอานะครับ สิพาไปเบิ่งปิ้งมัน นี่ครับ ปิ้งเตาถ่านอย่างดีเลยครับทุกคน อืม หอมหอมครับหอมใบตองไหม้ ปลานี่มันโดดออกมาตินี่
อืม
อืม มันก็จั่งตายแล้ว
อืม
หอมหอมครับเบิ่ง ปิ้งจนแหมเลยแม่นบ่นี่ เบิ่งนะครับพี่น้องเฝ้ายาวๆครับ
อืม สอง
ลุ้นนำกัน ว่าสิได้จักหมกนี่ นี่ผักบุ้งเราเก็บมาสิผัดไฟแดงครับ อืม ผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆ รกๆ จวดๆครับ ไปเฝ้าเฝ้าปิ้ง มาปิ้งนำกันครับ ที่จริงถ้าเราหมกหม้อมัน มันแล้วไวแต่ว่ามันบ่หอมเนาะ หมกอันนี้หมกแห้ง แซ่บคักครับไป ให้มันกรอบๆ นี่ครับ ปิ้งนะครับทุกคน ต่อไปจะผัดผักครับบัดนี้ ผัดผักบุ้งไฟแดง เตาถ่านครับ
น้ำจุกไปอะแม่
ไม่ได้สุกจ้าไม่ได้สุก
ย่าอันนี้ช่วยอันนี้จะตกไปเด็ก
ไม่ได้สุก
เนี่ย อันนี้จุกไป
ใส่น้ำมันครับ มีน้ำนิดนึงเดี๋ยวแตกนะนี่
ไม่พอ พอแล้ว
ฟาดไฟอย่างเฮียง ใส่ส่งกันหนูแล้ว
ดังไฟเตาถ่านครับ นี่เริ่มใกล้สุกแล้วมั้ง นี่ครับหอมๆแต่ว่าใจมันแหมครับ ใบตองมันหนาแล้วให้มัน กรอบๆครับ จะมีอันใหม่ไปปิ้งอีกเลยครับทุกคน เดี๋ยวรอปิ้งต่อครับ ผักบุ้งก็เตรียมไว้นะครับ เอาไว้ทั้งเตาแก๊สกัน ใส่น้ำมันหลายบดว่อน เอาน้ำมันออกก่อน อืมเดี๋ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวนี่ข้ามไปก่อน ร้านไม่มกต่อครับบัดนี้
ไปมือ
มันปรุงแล้ว คัดก่อนครับ คัดอีกอย่าง มันเริ่มร้อนแล้วครับ อุ้ย ไฟมันคือดับ ผัดได้ครับบัดนี้ บ่แดงเลย เตาไฟนี่ร้อนยากบ่คือเตาแก๊สนะครับ พัดไว้หน่อยนะครับ เวทย่างเขา เอามาเผยเบิ่งสุกไปนะช่วงรอเขามาเผยเบิ่งครับสุกไปนี่ ครับทุกคน บ่กรอบแล้วครับแต่ว่าน่าจะสุกอยู่ หมกปลาเข็งครับอ้าวตัว หอมหอมเลยครับ หอมใบตองเนาะ ปิ้งจักหน่อยสิกรอบพอดีเลยครับ อืมเป็นได้กินบ่ครับ นี่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ทุกอย่างแล้ว รอให้สุกก็เอากินได้แล้ว ผักบุ้งก็จากในสวนนะครับปลาก็จากทุ่งนาครับ อาหารมื้อนี้ ผัดผักบุ้งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว ปิ้งปลาเนาะมาไก่เบิ่งอ่า
โอ้ยหนู
โอ้แสดงว่ามันกำลังออกจากเตาเลยเนาะอ่อนเออนี่ นี่ครับ เมนูมื้อนี้
นั่นนั่นนั่น นั่น
หมูย่างแซ่บเลยครับ ชิมเรียบร้อย ครับเมนูมื้อนี้เอ้าถ้วยมา เทเทยื่นมา
น้ำตาล
มงหมอเลยครับ นี่ครับมกหมออันนี้ปิ้งครับทุกคน คลิปนี้คลิปสั้นๆครับพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินครับ เบิ่งวิธีเฮ็ดแนวกินนำกันนี่นะครับ